มหามุทิตาโมทนาสาธุทิพย์ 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 ด้วยแรงบุญแรงกุศล ลูกน้อมถวายปัจจัยสนับสนุนและช่วยประชาสัมพันธ์ ข่าวบุญดีดโบสถ์ สร้างโบสถ์ บูรณะโบสถ์ วัดมะลิ วัดโบราณสมัยกรุงธนบุรีแห่งนี้ ขอทุกท่านได้อนุโมทนาสาธุการ ร่วมบุญกับข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าน้อมถวายด้วยบทกรวดน้ำศักดิ์สิทธิ์ บทกรวดน้ำพญายมราชนี้ น้อมบุญถวายครับ ฝากแม่ธรณีด้วยนะครับ ลูกขอฝากความกุศลด้วย บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เรื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานิสัยได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธทันพฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลาย 12 ราศี พระยมพระกาฬจตุโลกบาลทั้งสี่ พุทธานาคีกินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้หนาทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็ญใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพญา คนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกีครับผม มหามุทิตาโมทนาสาธุทิพย์ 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 เรียบร้อยครับ